จากนี้ไป เราจะลงไปข้างล่างเดินจงกรม การเดินจงกรม คือเป็นการ เจริญสติ ในอิริยาบถเคลื่อนไหว ในการปฏิบัติธรรมในรูปแบบ เราจะเน้นการนั่ง กับการ เดิน ถ้านั่งก็อยู่ในอิริยาบถนิ่ง แต่ในชีวิตประจำวัน ก็มีการ เคลื่อนไหว ในหลายประเภท ทีนี้ถ้าเราตั้งสติได้เฉพาะเวลานั่งนิ่งๆ มันจะไม่ทั่วถึง กิเลสมันก็เกิด ขึ้นมา ครอบงำจิตได้ง่าย นอกจากนั้นแล้ว การเดินจงกรม ก็เป็นอิริยาบถที่ เหมาะสม ในกรณีที่เราเดินเรานั่งไม่ได้ อย่างเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยบางอย่าง นั่งไม่ได้หรือเป็นหวัดดูอยู่กับลมหายใจไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นการเดิน ที่ถ้าเรามีเวลาว่าง อยากจะภาวนานานๆหน่อยแบบสร้างพลังเยอะแยะ เราสลับการนั่งการเดิน ก็ปฏิบัติธรรมได้นานหลายชั่วโมงเหมือนกัน ถ้า นั่งครึ่งชั่วโมงเดินครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงเดินครึ่งชั่วโมงเนี่ย2 ชั่วโมงสบายไม่ทรมานไม่ยาก ถ้าพระสงฆ์ที่ปฏิบัตินานบางทีท่าน นั่ง2 ชั่วโมงเดิน2 ชั่วโมงนั่ง2 ชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งครับ แป๊บเดียวก็หายไป นี่การ เดินจงกรม ก็เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกความอดทนด้วย ทีนี้ถ้าเราได้หลักในการเดินจงกรมในชีวิตประจำวันเดินไปเดินมานะถ้าไม่จำเป็นต้องพูดคุยกับใครไม่มีธุระอะไร ก็ให้เป็นการเดินจงกรม เป็นการผ่อนคลายเป็นการตั้งสติ ก่อนที่จะเข้าไปในห้องและเข้าไปในที่ทำงานต่อ ในการเดินจงกรมคือการปฏิบัติที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติกว่าเวลานั่ง เราเดินใน จังหวะที่ค่อนข้างปกติเหมือนเดินทั่วไป เพียงแต่ว่าเราสำรวมเราก็จับมืออยู่ที่ตัก ไม่แกว่งขาแขนแล้วก็ ไม่มองซ้ายมองขวามองข้างล่างมองที่พื้น แล้วในการเดินเป็นหมู่ใหญ่ เรายังต้อง มีสติอย่าให้เดินเร็วเกินไปช้าเกินไปแล้วเป็นที่รำคาญของคนอื่น พยายามรักษา ระยะให้พอดีระหว่างเรากับคนที่อยู่ ข้างหน้าเรา ในส่วนการกำหนด จิตใจ ถ้าใครอยากลองดูลมหายใจระหว่างการเดินมันก็ไม่ถึงกับ ห้ามทีเดียวอาจจะถูกจริตคนบางคน แต่ส่วนมากเราจะ เน้นการกำหนดความรู้สึก ในฝ่าเท้าเป็นหลัก ซึ่งเราจะใช้คำบริกรรมว่าพุทโธกำกับอีกที ก็ฝ่าเท้าก็ลงมาพุท โธ พุท โธ อย่างนี้ ก็ลักกันเดียวกันคือจิตจะไปโน่นไปนี่พอรู้ตัว ดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมาฝึกให้มันหายพยศให้มันอยู่ใน วินัยให้มัน อยู่ในโอวาท จิตใจเรายังวิ่งไปวิ่งมาแล้วมันเป็นจิตที่อ่อนแอไม่มีพลัง แล้วไม่มีปัญญาที่จะรักษา ตัวจิตใจไว้ได้ นี่ถ้าใคร เคยท่องบทสวดมนต์อื่นในเบื้องต้นของการภาวนาเราก็ใช้บทสวดมนต์อื่นก็ได้อย่างอิติปิโสภะคะวา ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้มันมีทิปหรือว่าเทคนิคอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเดินใน องค์เดียวและคนเดียว มันจะเดิน ในบนทางจงกรมซึ่งจะยาว 20-39 เราจะมีเครื่องหมายต้นทางกลางทางและปลายทาง เดินกลับไปกลับมาเราจะมีเครื่องหมายและเครื่องสังเกต ทุก10 กว่าก้าว นั้นถ้าเกิดเผลอเราก็ตั้งตนใหม่ไม่เกิน10 กว่าก้าวมันก็ไม่กี่วินาที ทีนี้ในเมื่อเราไม่เดินกลับไปกลับมาแต่เดินจะเดินที่วงเวียนข้างนอกนะฮะ เราสามารถเอาต้นไม้ ที่ขึ้นอยู่ข้างซ้ายของเราเป็นเครื่องสังเกตทุก10 กว่าก้าว ดังนั้นเราตัด งานทุกงานงานทางโลกงานทางธรรมก็เหมือนกันถ้าเราตัดงานใหญ่ ลงไปเป็นงานย่อย มันจะรู้สึกไม่หนักไม่ยาก นั้นถ้าเรากำหนดต้นไม้ถึงซ้ายมือแล้วตั้งใจเดินอย่างมีสติจากต้นไม้ต้นที่หนึ่งไปสู่ต้นไม้ต้นที่สองแล้วก็ตั้งต้นใหม่ ก็ระยะเวลาในการเดินจงกรม จึงเลือกแค่10กว่าก้าว10กว่าก้าว10กว่าก้าวทุกครั้งก็ตั้งต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ อย่าปล่อยให้จิตใจคิดเผลอนาน เพราะการเดินนะถ้าปล่อยนี่มันจะคิดเรื่อยเปื่อยได้เป็น เวลานาน ดังนั้นการที่มีอะไรที่จะเตือนให้เราตั้งตนใหม่ตั้งตนใหม่ในกรณีที่เราเผลอนี่สำคัญ อย่างไรก็ตามในเมื่อเราเดินในลืมตาแล้วก็รับการสัมผัสอะไรต่างๆมากกว่าเวลาเรานั่ง ถ้าจิตสงบในระหว่างการเดินได้ อาจจะเป็นอิริยาบถที่เอื้อที่สุดต่อการเจริญปัญญา อันที่เรานั่งแต่ว่ามันนิ่งเกินไป แล้วจิตก็ก้าวไปสู่ ขั้นที่จะพิจารณาสังขารให้เกิดปัญญาชั้นวิปัสสนาได้ในยาก แต่ในการเดินนั้นจังหวะของการเดินมันให้กับการพิจารณาเพียงแต่ว่าต้องฝึกจิตให้มี วินัยให้อยู่ในให้สามารถพิจารณาอะไรอยู่ในกรอบที่เรากำหนดไว้ มันจึงจะดี ก็เชิญลงไปตั้งแถวข้างล่างนะ